ครับผมกราบสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีสบายดีไปทางพี่น้องทางสปป.ลาวกราบสวัสดีพี่น้อง อาจารย์ทุกผู้ทุกท่านและก็ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกท่านเนาะครับเนาะ ผู้ที่ชื่นชอบนก สายพันธุ์ของบ่าวต้องเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวต้องก็มีจัดส่งไปจังหวัดโคราช หรือว่าเรียกกันว่าจังหวัดนครราชสีมาเนาะครับสองกล่องครับผมไปหาพี่สมบูรณ์เนาะครับ แล้วก็หาอีกผู้หนึ่งก็เพิ่นอยู่แถวโรงงานน้ำตาลเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ให้ระบุชื่อของเพิ่นสิเป็นนก นกฝึกเจ็ดเดือนเนาะครับเนาะนกฝึกเจ็ดเดือนเจ้า ที บี ที ของเพิ่นนะครับ แล้วก็ของพี่สมบูรณ์นี่เพิ่นสิเป็นลูกนกสายผลคู่เนาะครับเนาะทุกแต่ละคนแต่ละท่าน มักบ่คือกันพี่น้อง ผู้ลางคนก็มักสายแล่นผู้ลางคนมักสายผลคู่ผู้ลางคนมักกึ่งเดินกึ่งวิ่ง เดินวนคู่บ่ต้องมีหมดครับผม ก็ สนใจก็สะกิดมา เพราะว่า พ่อแม่พันธุ์บ่าวต้องก็สิได้ส่งให้เบิ่งหรือว่าลูกนกที่บ่าวต้องส่งไปแล้วที่ว่ามีผลงาน ก็มี เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เบิ่งก็มีเนาะครับสิได้ส่งให้เบิ่งว่า ลูกตัวนี้มันเล่นจั่งซี้ลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดก็มาเบิ่งเนาะครับเดี๋ยวบ่าวต้องสิถิ้มแต่ถ่ายแต่ละคลิปแต่ละคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นสนาม สนามซ้อมเนาะเพิ่งไปต่อนกมาเนาะครับเนาะ นี่สิเป็นลูกนก สายโพนคู่เนาะครับเนาะเนี่ยนะ ซูมกัน ใช่ละ เนี่ยครับผม ลูกนกของสายโพนคู่เนาะครับของเจ้าโคบิเนาะครับ อ่าลูกของเขาก็มีผลงาน ให้เห็นกะ อย่างเช่นจังเจ้าแล็กแซดจั่งซี้นะครับเนาะที่ว่าบ่าวต้องขายไปทางแถวภาคใต้ก็ หลายตัวที่เขาเจ้าส่งมาให้บ่าวต้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าส่วนนี้ก็สิเป็นเนี่ยครับ ตัวนกเขาแจ้ก็กำลังสิเกิดขึ้นอีกหลายคู่เนาะครับเนาะ อาจารย์ท่านใดที่ว่าติดจองไว้ อาจจะล่าช้าแหน่เนาะครับเนาะบางทีเราก็เฮ็ดโดย ก็ อยากเร่งให้พี่น้องทุกผู้ทุกท่าน ทุกคนแต่ ก็เนื่องจากสภาพอากาศช่วงเมื่อกี้แม่นหน้าฝนเนาะครับเนาะ เพาะพันธุ์อาจสิยากขึ้น ตัวนี้ก็สิเป็นลูกนก ขึ้นใหม่ อายุ เกิดวันที่เท่าใดน้อวันที่ เดือนห้าเมื่อกี้นะครับเนาะคันนายไล่เบิ่งก็ประมาณหกเดือนกว่าๆสิเข้าหกเดือนเอ้า หึ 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 เนี่ยครับนี่ก็เป็นเสียงของเขานะครับ เนี่ยครับ เสียงของเขานะครับ กล่องกลางว่านนะครับเนาะ นะครับ หรือว่าอาจารย์ท่านใดสนใจน้องๆลูกๆมักเสียงประมาณนี้ก็สะกิดบ่าวต้องมาศูนย์ แปด สอง แปด สี่ หก สอง ศูนย์ หก สองพี่น้องเอ้ย อยากได้เสียงใหญ่ๆเสียงหองๆเสียงกลางหาใหญ่ไปฟังกัน ม่วนๆก็ เนี่ยครับ เนี่ยม่วนบ่ม่วนก็ฟังเอาพี่น้องเอ้ย นะครับ หึ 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 นะครับ เสียงหองนี่นะครับเพิ่นเอิ้นว่านกเสียงหองนะครับเนาะคู่ขึ้นดานพี่น้อง อ่าเวลาเพิ่นคู่เพิ่นสิเสียงเสียงขึ้นดานเสียงดันขึ้นเทิงเพดานเนาะ ฮะ อ่าหนุนคู่ครับผมเรียกหนุนคู่ครับผม อืม นะครับ เดี๋ยวบ่ต้องทิมท้าย น้อยๆเอาคลิปพอเพิ่นเนาะ เนี่ยคือเสียงเพิ่นคันโยนนะครับ ครับคันโยนพอเนาะ ครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะ จับใส่กล่องเป็นที่เรียบร้อย ก็ รอรับเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวต้องนะครับเนาะชื่นชอบสายพันธุ์ของบ่าวต้องครับผม อ่าขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวบ่าวต้องขออนุญาตไปส่งก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ